สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาลเปิดเผยผ่านรายการกรรมกรข่าวคุยนอกจอของนายสรยุทธสุทัศนจินดาถึงกรณีที่ถูกบุกค้นบ้านพักภายในซอยวิภาวดี 60 เมื่อวันที่ 24 กันยายนและนำไปสู่การจับกุมลูกน้องอีก 8 นายระบุว่าเอี่ยวเว็บพนันออนไลน์นั้นบิ๊กโจ๊กบอกว่าปฏิบัติการนี้คือการจงใจดิสเครดิตเป็นการเมืองในสำนักงานตำรวจแห่งชาติทั้งนี้ตนรู้ว่าใครเป็นผู้อยู่เบื้องหลังและมีหลายคนเป็นการแบ่งงานกันทำรู้มาตั้งแต่แรกแล้วว่ามีใครบ้าง หากดูให้ดีจะเห็นว่าการออกหมายจับของตำรวจต้องไปออกที่ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบแต่นี่กลับไปออกที่ศาลอาญากรุงเทพใต้สอดไส้ชื่อตำรวจไปกับพลเรือนหมกเม็ดด้วยการใช้คำนำหน้าว่านายไม่ใช่ยศ แบบนี้เป็นการหลอกศาลไหมแล้วหมายค้นก็ยังมาออกที่ศาลอาญารัชดาทั้งที่ต้องออกที่ศาลอาญาทุจริต นอกจากนี้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ยังได้ตัดพ้อว่าตนเองนั้นเบื่อกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้มากผมเองก็เบื่อ อะไรกันนักหนาขนาดภรรยาผมยังบอกให้ผมไปลาออกดีกว่าไม่ต้องทำแล้วทำงานขนาดนี้ค่าใช้จ่ายเยอะขนาดนี้ยังเจอเรื่องแบบนี้อีกเพราะภรรยาตนก็ไม่ได้ออกงานอะไรในฐานะภรรยาตำรวจอยู่แล้ว ส่วนประเด็นว่าใครจะขึ้นเป็นผบตร.คนใหม่นั้นตนไม่อยากยุ่งปล่อยให้เป็นเรื่องของท่านนายกรัฐมนตรีและที่ประชุมกตร.ตนไม่อยากไปยุ่งเวลาราชการตนยังเหลืออีกหลายปีใครจะข้ามอาวุโสใครยังไงก็ทำไปตนไม่ไปฟ้องอยู่แล้ว
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright TV
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง YouTube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ